สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามากินร้านอาหาร ร้านอะไรคะ
หมอรวย
ร้านหมอรวยนะคะ อยู่แถวไหนคะ
อ่างทองอ่างทองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง
ใครทราบมากนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ อาหารอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้มยำ อะไรคะ
แปะซะแปะซะปลาช่อน
แปะซะปลาช่อนนะคะ แปะซะนะคะ อันนี้ก็คือผัดชาปลาช่อนนะคะ และนี่ก็คืออะไรคะบอก
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวอร่อยมากๆเลยจ้า นี่นะคะ นี่ก็คือไก่
ไก่คั่วเกลือ
อ่า
คั่วเกลือ
คั่วเกลือนะคะตอนนี้เราก็
ปลาบึกต้มยำปลาบึก
อันนี้บะหมึกแต่ว่าเราหิวมากนะคะ เราก็กินก่อนนะคะ แต่อร่อยมากๆนะคะ รสชาติแซ่บๆนะคะ ใครผ่านมาทางนี้นะคะ ก็มารับ มารับทานได้เลยนะคะ อาหารอร่อยมีเป็นอาหารป่าก็มีแต่เราถูกใจนี่นะคะ แปะซะปลาช่อนนะคะ นี่นะคะเอาชมไปเรื่อยๆนะคะ คนทานนี่เขากำลังอร่อยนะคะนี่ดูฝีมือนะคะการทานอยู่นะคะ อันนี้เราก็กินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้อย่าโชว์ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวมันจะติดจ้านะคะ เราก็ เราก็ไม่ไม่ทานน้ำพริกนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเมนูอาหารนะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้นะคะ ก็มารับทานได้รับชมได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะ ดูเนี่ยทางท้องทุ่งนานะคะ นี่บรรยากาศดีนะคะ นี่ก็ เราก็นั่งทานนะคะ นี่อร่อยมากเลยนะจ๊ะนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครหิวหรือว่าอะไรก็มา เดี๋ยวจะให้ชมธรรมชาตินะคะ ชมธรรมชาติต้นไม้หรืออะไรตรงนี้นะคะ ว่าเรามากินนี่ก็หมดจานเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่กินแซ่บๆเผ็ดๆเลยนะคะ นี่อาหารเด็ดน้ำจิ้มโหสุดยอดสุดยอดเลยนะคะ
นะ
ค่ะนี่ค่ะ
อันนั้นอันนั้น
อันนี้ตักได้เลยนะคะ
เราเป็นส้มอะไร
นี่
อย่างที่น้ำจิ้ม
ค่ะอร่อยนะคะที่เราชิมไปแล้วนะคะ
อืม
หมูแดดเดียวก็อร่อยนะคะไก่ลวกเกลือ
ต้องทานแล้วพอก่อน
ใช่ไหม
ก็อร่อยนี่
มันต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
แปะ ซะปลาช่อนนี่นะคะมานะคะ ล่าสุดนี่ก็ เขาชิมกันแล้วนะคะ ไม่รู้ชิมไม่ยังนะคะ จากสวนแต่อร่อยมากนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นอาหารนะคะ ของเราอาจจะเป็นคลิปเล็กๆนะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ ให้แต่ละวันว่าเราจะแนะนำเมนูไหนนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ว่าเรามากินร้านไหนเมนูไหนที่มันอร่อยนะคะ เราก็จะมาแนะนำตรงนี้นะคะ นี่ก็ เป็นเป็นร้านหมอรวยนะคะ หมอรวยจังหวัดอ่างทองนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ คนกินกันเนี่ยเห็นไปกินกันหมดจานเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ ขอจบคลิปเล็ก ๆนะคะ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ